เคยสงสัยกันไหมครับว่าชุดประจำชาติของเกาหลีเนี่ยมีประวัติความเป็นมาและลักษณะการแต่งกายยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ยุคสามอาณาจักรก่อนเลย ก็คือโคกุยอ แพ็กเจ แล้วก็ชิลา ในยุคนี้เนี่ยคนชั้นสูงเขาจะใส่เป็นเสื้อคลุมยาว แล้วก็ผ้าคาดเอว ซึ่งมันจะแตกต่างกับคนธรรมดาที่เขาจะแต่งตัวแบบเรียบง่าย เน้นคล่องตัวครับเวลาทำงานหรือว่าออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเนี่ยจะสะดวกสบายมากกว่า แล้วต่อมาก็คือยุคโคยอ ยุคนี้เสื้อผ้าก็จะดูแฟนตาซีขึ้นมา เพราะได้รับอิทธิพลมาจากจีนเต็มๆ ผู้หญิงจะใส่เสื้อผ้าไหมหลายชั้นแล้วก็สีสันสดใส ส่วนผู้ชายก็ใส่เสื้อคลุมแบบเท่ๆ ใส่หมวกทรงสูงไว้เหมือนโชว์ภูมิฐานแล้วก็ฐานะตามๆกัน แล้วก็เข้าสู่ยุคสุดฮิตของยุคโชซอนนะครับ นี่แหละยุคที่ฮันบกของจริงจะเริ่มมา เสื้อจอกอรีกระโปรงชิมาคือสวยมากๆ ดูอ่อนหวาน ผู้ชายก็จะใส่กางเกงพองๆที่เรียกว่าพาจี แล้วจะมีเสื้อคลุมอีกชั้นหนึ่งแบบคุณชายเกาหลีเลย และท้ายสุดก็คือการเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ เป็นการเข้ามาของวัฒนธรรมตะวันตกจะมีพวกชุดสูทกระโปรงต่างๆ จากยุโรปมามากขึ้น และคนเกาหลีก็จะเริ่มแต่งตัวแบบผสมผสาน แต่ฮันบกก็ยังจะอยู่ใช้ในงานพิธีหรืองานแต่ง หรือบางทีก็จะมีการแต่งตัวแบบผสมผสานของฮันบกกันด้วยก็จะดูดีอีกแบบหนึ่งเลย